โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับผม สิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะฮะ โอเค กิจกรรมโคนามิอินเตอร์เนชั่นแนลก็ยังคงอยู่นะ ก็แจกหนึ่งร้อยทองนะฮะแจกหนึ่งร้อยทองเหมือนเดิม แต่ไปวันจันทร์นะครับผม ถ้าใครรับไปแล้วก็จะไม่ได้นะอันนี้ โอเค กิจกรรมโหวตก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ นะ อยู่ยาวๆจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะฮะเอ้ยก็เอ้ย ใกล้จะหมดแล้วนี่หว่า ใกล้จะหมดแล้วนี่หว่ายี่สิบเก้าเนี่ยนะโอเค มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมมิอุระนะครับผม Iconic Moment ของมิอุระมาอีกแล้ว นะฮะ แล้วก็มี Player of the Week ของ National ที่ได้จากโคนามิครับนะฮะชุดนี้นำทัพโดยใครก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เราดูในเกมนะฮะ มี Fan Choice ของ J League ว่ะ แต่เป็น Division สองนะฮะ J League Division สองจบแล้วชนะทิพย์จบแล้วครับผม นะฮะ น่าจะไม่มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเพราะชนะชนะทิพย์อยู่ Division หนึ่ง นะฮะ Division หนึ่งน่าจะเป็นวันจันทร์นี่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอเค แล้วก็เป็นผลของการทายผลก็จะเป็นกรุ๊ป E ที่ชนะไปในรอบที่แล้วก็จะได้ หนึ่งพัน eFootball Point นะฮะ ใครที่ทายถูกก็ได้ไปนะ ใครผิดก็ หนึ่งร้อย นะฮะ โอเค อันนี้เป็นกิจกรรมที่ยังมาไม่ถึง ขอยังไม่พูดแล้วกันนะนะ ที่จะมาในวันที่ สิบหก เดือนเก้าก็คือเดือนหน้า ขอยังไม่พูดแล้วกันนะ แต่เป็นการล็อกอินแจกทองแน่ๆนะฮะ ล็อกอินแจกของอ่ะไม่ใช่ว่าแจกทองเราแจกของ มีทองสองร้อยทองอะไรอย่างเงี้ย ขอยังไม่พูดละเอียดแล้วกันนะ แล้วก็ Iconic Moment ของ เอฟ ซี Bayern Munich นะฮะ ก็จะมีเอ่อ มีเอลเบนะครับผม มีเอลเบเบคเคนบาวเออร์โอลิเวอร์คานในชุดนี้นะ อยากได้กองหลัง <laughs> อยากได้กองหลังไอคอนใช่ไหมนะเบคเคนบาวเออร์ต้องมาแล้วนะฮะ Iconic Moment ของ Bayern Munich นะครับผม ก็ตามคาดนะฮะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นลิเวอร์พูลก่อนแต่เป็นบาเยิร์นก็ก็ก็นั่นแหละอยู่อยู่ในเกณฑ์ที่คาดไว้ นะฮะโอเค หมดแล้ว หมดแล้วนะครับผมนะหมดแล้วนะก็มี Iconic Moment ของ เอฟ ซี Bayern Munich นะเอลเบเบคเคนแล้วก็โอลิเวอร์คานนะฮะแล้วก็มี Fan Choice ของ J League Division สอง ไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่นะฮะ Player of the Week ของ National ได้มาจากโคนามิครับนะฮะคนที่เล่นเยอะๆน่ะนะนั่นแหละ มิอุระนะครับผมไอคอนมิอุระแล้วก็หมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับสิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพรุ่งนี้มี Matchday พรุ่งนี้มี matchday ก็ไม่แน่นะนะอพอลโลอพอลโลไทยยูไนเต็ดลีกเนี่ยอาจจะมาพรุ่งนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน ใน matchday นะฮะใน matchday ก็ต้องรอดูอาจจะมีอันเดิมด้วยมั้งไอโคโนมิคัพด้วยมั้งไม่รู้เหมือนกันนะรอดูอีกทีนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.